แล้วมันมาเหตุการณ์ที่ปี 40 ที่พระองค์ได้ทรงโศกเศร้าแล้วเราทำให้เห็นถึงพระเมตตาของพระองค์ท่านที่ยังคงระลึกถึงผู้สูญเสียจนต้องแต่งเพลงนี้ขึ้นมาที่ชื่อว่าเพลงฝนร่ำใบไม้ร่วงที่มาของบทเพลงนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
ก็ พอหลังจากที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับพระองค์ท่านก็ทรงโทมนัส แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับ ผู้ติดตามพระองค์ท่าน หลายๆท่านที่แบบเป็นผู้ใหญ่ในวังจริงๆ
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นท่านผู้หญิงทวี อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นพระอภิบาล ของทูลกระหม่อมเกือบ
ของพระนางเจ้าเลยค่ะ
ทุกพระองค์เลยนะครับ ก็เลย อย่างเงี้ยแล้วก็เลยมีผู้ติดตามพระองค์บางส่วนนะครับเช่นแพทย์ตามเสด็จอย่างเงี้ยเขาก็แต่งกลอน แต่งบทกลอนแต่งอะไรให้นะครับแล้วก็มีบทกลอนอันเนี้ย โดยคุณหมอ ชัยชน
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ จริงๆแล้วเนื้อเพลงนี้ก็เป็นเนื้อเพลงที่แต่งโดยบทกลอนของรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยชนโลเจริญกุล
ใช่ครับ
เราฟังไปพร้อมๆกันเลยดีไหมคะอาจารย์ขา
ครับ
ค่ะเพลงนี้นะคะอันนี้เป็นหนึ่งในท่อนของเพลงฝนร่วงฝนร่ำใบไม้ร่วง
ครับอันนี้คือท่อนที่หนึ่ง
ค่ะ ท่อนที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราฟังไปพร้อมๆกัน
ช่างเปลี่ยวเปล่าราวน้ำตาฟ้าหลังริน ความเงียบนั้นพลันระงมเป็นเสียงไห้ ยามหัวใจ รับทราบความสูญสิ้น14ร่างร่วงลับดับชีวิน มีอาจจะยนยินอีกต่อไป ภาพความหลัง พุทธคำนึงตรึงดวงจิต ครารับใช้ใกล้ชิดถิ่นเหนือใต้ สนอง พระราชกรณียกิจทุกทิศไทย ตามรอยไทยผู้เมตตาประชากร
นี่แค่เป็นท่วงทำนองนะคะท่วงทำนองหนึ่งนะคะอย่างที่ อาจารย์ภาธรบอกนะคะว่าพระองค์ทรงมีพระเมตตาอันเปี่ยมล้นจริงๆแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะพระองค์ท่านที่ทรงโทมนัสเป็นอย่างยิ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เรียกว่าเป็นผู้ที่รับใช้ใกล้ชิดพระองค์ท่านและบทเพลงนี้ก็เป็นบทกลอนของคุณหมอชัยชนแล้วก็มีการประพันธ์นะคะอาจารย์คะ ประพันธ์เพลงนี้เนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเป็นความเพราะบนความโศกเศร้าหรือความโศกเศร้าบนความไพเราะดิฉันก็ไม่อาจจะบรรยายได้จริงๆแต่ว่า มันออกมายังไงการประพันธ์เพลงนี้แล้วพระองค์พระพันปีหลวงได้ทรงกล่าวว่าอย่างไรบ้างกับบทเพลงนี้
ก็เป็น บทเพลงนี้นะครับ ก็ทำตามพระราชเสาวนีย์ นะครับเพราะว่าพระองค์ท่านก็บอกว่าเพราะว่าทรงโปรดดนตรีคลาสสิก
เราจะเห็นว่าเป็นดนตรีแบบคลาสสิก
นะครับ ดนตรีคลาสสิกในยุคโรแมนติก นะครับซึ่งอันนี้ผมก็แต่งขึ้นมาเป็นเราเรียกว่า song cycle นะครับก็จะประกอบด้วย4กระบวนท่า
ค่ะ ภาษาดนตรีเขาว่าอย่างนั้น
นะครับ ครับแล้วก็แต่ละท่อนเนี่ยแต่ละกระบวนเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเมื่อกี้นี้เราฟัง ท่อนแรกเนี่ย ท่อนแรกมันก็จะเป็นลักษณะของแบบฟ้าฝนพายุ นะครับ เพราะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ
ช่วงที่
มันเป็นช่วงที่เป็นพายุ
พายุเข้าค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่นะครับเพราะว่าอย่างบทกลอนที่เปิดขึ้นมาเนี่ยก็คือสายฝนโปรยโรยกระหน่ำฟ้าหมองคล้ำอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องสร้างบรรยากาศขึ้นมานะครับโดย
ด้วยเสียงดนตรีด้วย
ครับอย่างเนี้ยเสียงเปียโนเนี่ยเขาก็จะเล่นแบบ
อารมณ์ของดนตรี กระหึ่มเป็นแบบเหมือนกับเสียงฟ้าร้องอะไรแบบนี้เลยค่ะโอ้คุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงแค่ท่อนแรกเท่านั้นนะคะคือจริงๆแล้วเพลงนี้มี4ท่อนด้วยกันที่เขาเรียกภาษาดนตรีว่าเขาเรียกว่า
ครับ
classical leader song cycle เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะในการที่อาจารย์ภาธรได้มีโอกาสรับใช้ใกล้ชิดได้ถวายงานเรื่องของการดนตรีให้กับ พระพันปีหลวงของปวงชนชาวไทยนะคะยังมีอีกหลายช่วงเวลาค่ะ